เปิดสมุดปกน้ำเงินของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ที่เตรียมแถลงนโยบายต่อสภาเร็วๆนี้ นี่คือ 8 หน้ากระดาษ นโยบาย 4 ด้านกับ 4 เดือน ที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้คนไทย นายกอนุทินประกาศแล้วว่าคำแถลงนโยบายรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีความยาว 8 หน้ากระดาษ นโยบายจะเน้น 4 ด้านสำคัญดังนี้ เศรษฐกิจปากท้อง เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ให้สัมภาษณ์ที่สมาคมธนาคารไทยว่า รัฐบาลอนุทินจะเน้นการฟื้นเศรษฐกิจไทยที่ต้องเร็วและยั่งยืน โดยให้ความสำคัญกับการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ เพิ่มขีดความสามารถแข่งขัน พร้อมแก้ปัญหาที่สามารถทำได้ในเวลา อาทิ หนี้ครัวเรือน เสริมสภาพคล่อง SME ให้แข่งขันและทัดเทียมคู่แข่งในภูมิภาค นโยบายธงที่จะทำทันที จะเน้นลดค่าใช้จ่ายประชาชนขนาดใหญ่ คือนโยบายคนละครึ่ง plus และการลดค่าทางด่วนเป็นต้น และหากทำได้ทันก็จะขับเคลื่อนนโยบาย Solar Rooftop ในชุมชน 1,500 เมกะวัตต์ ที่ภูมิใจไทยเคยหาเสียงไว้ เพื่อลดค่าไฟฟ้าในระยะยาว อนุทินเคยประกาศแล้วว่าไม่เขินอายที่จะนำนโยบายพรรคอื่นมาต่อยอด ดังนั้นไม่เพียงแต่นโยบายคนละครึ่งสมัยพลเอกประยุทธ์ที่นำมาปัดฝุ่น แต่ยังมองถึงหวยเกษียณของรัฐบาลเพื่อไทยที่จะนำมาปรับรูปแบบใช้ต่อไปด้วย การพัฒนาคนเองก็เป็นนโยบายสำคัญประการแรกๆ ผ่านการ reskill และ upskill เพื่อให้คนไทยมีทักษะทันสมัยแข่งขันได้มากขึ้น คุณภาพชีวิตของคนไทย รัฐบาลก็จะเน้นหนักให้การดูแล โดยเฉพาะการเข้าถึงยาและสถานพยาบาลที่ดี โดยเป้าหมายคนไทยไม่ควรติดเตียงก่อนอายุ 75 ปี เพื่อลดภาระดูแล ความมั่นคงชายแดน จุดยืนคืออธิปไตยไทยต้องมาก่อน และให้อำนาจกองทัพบริหารสถานการณ์ในพื้นที่เต็มรูปแบบ การปิดด่านพรมแดน 18 จุดจะเดินหน้าต่อไป จนกว่ากัมพูชาจะสิ้นสภาพคุกคาม ระหว่างนี้จะเดินหน้าใช้กลไกเจรจาระดับทวิภาคีอย่าง GBC และ RBC กับกัมพูชาต่อไป การเยียวยาเองก็สำคัญ สั่งการให้เร่งเยียวยาความเสียหาย ทั้งการซ่อมบ้านเรือน ฟื้นฟูพื้นที่ทำกิน และสนับสนุนสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ มาตรการด้านเศรษฐกิจในภาพรวมยังเดินคู่ขนาน เช่นการอัดฉีดสินเชื่อ SME การเร่งแก้หนี้ครัวเรือน เพื่อประคับประคองความเชื่อมั่นในสังคม และตลาด อีก 2 ด้านในการแถลงนโยบาย คือการแก้ปัญหาสังคมและการเยียวยาภัยพิบัติทางธรรมชาติ อนุทินกล่าวไว้ว่ารัฐบาลมีอายุ 4 เดือน คงออกกฎหมายใหม่ไม่ทัน ดังนั้นจะเน้นใช้กฎหมายที่มีอยู่ให้เข้มงวด โดยเฉพาะการปราบปรามอาชญากรรมทั้งในประเทศและอาชญากรรมข้ามชาติ สำหรับการแถลงนโยบายของรัฐบาลอนุทินนั้น ประธานสภาคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ 1 และ 2 ตุลาคมนี้ และนั่นจะเป็นการเริ่มนับวันที่ 1 ของสัญญา 4 เดือน ของการเป็นรัฐบาลที่จะนำไปสู่การยุบสภาในต้นปีหน้า